สวัสดีจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องป้าแป๋วคนบ้านสวนจ้า วันนี้ป้าแป๋วเห็นว่านนางคุ้มเขาออกดอกป้าแป๋วก็เลยจะพาทุกๆคนมาดูกันเนาะ ว่านนางคุ้มเนี่ยเขาไม่ได้ออกดอกบ่อยนะเขาก็ออกเป็นช่วงของเขา เขาก็เชื่อกันว่าถ้าว่านนางคุ้มออกดอกก็จะแปลว่ามีโชคแล้วล่ะ โชคจะเข้า ว่านนางคุ้มเป็นพืชตระกูลว่านนะจ๊ะเป็นพืชตระกูลว่านมีอีกชื่อหนึ่งว่า ว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านแต่คำว่าผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนี่ไม่ค่อยได้ยินกันเนาะจะได้ยินกันติดหูก็คือว่านนางคุ้ม คนสมัยโบราณโบราณเขาก็ปลูกกันไว้ เพื่อเป็นการเหมือนกับว่าป้องกันภัยเป็นการป้องกันไฟไหม้บ้านได้เสียงว่า เป็นความเชื่อเนาะของคนโบราณโบราณเขาก็ปลูกกันมา ลักษณะใบ ของเขาก็จะเป็นคล้ายๆเหมือน หัวใจนี่เป็นคล้ายๆหัวใจจะคล้ายๆใบของพืชตระกูลกวักเนาะคล้ายๆกัน จะคล้ายๆใบนางกวักเลยป้าแป๋วว่าคล้ายๆนะแต่ไม่ใช่ว่าเหมือนซะทีเดียว อันนี้เขากำลังออกใบใหม่มาเขาก็ห่อสวยงามมากเลย ใบก็คือมันลื่นวาว มีความวาว ลักษณะของเขาเป็นพืชตระกูลหัวแบบเหมือนหัวหอมนี่แหละ ปกติกอนี่น่ะจะงามมากเลยที่นี่ได้น้องหมามาใหม่สองตัว มานอนทับโอ้โหนอนทับนอนเกือกหักหมดเลยป้าแป๋วนี่อยากจะตีมากแต่ว่าก็ตีไม่ลงสงสารมัน นี่แล้วก็กระถางนี่ก็เพิ่งขึ้น หลังจากที่ น้องหมานอนทับเล่นหมดกระถางไหนกระถางไหน เพิ่งขึ้น แต่โชคดีที่ว่ากระถางนี่ออกดอกให้เราเห็น ลักษณะดอกก็คือเขาจะเป็นเหมือนก้านล่มนี่เขาจะเป็นแฉกๆเห็นไหมจ๊ะเกสรจะอยู่ข้างในดอกแฉกจะไอ้นี่อยู่ข้างนอก สวยดี ไม่ค่อยเห็นด้วย ถ้าเกิดว่าต้นสมบูรณ์น่ะเขาก็จะออกช่อดอกได้ใหญ่กว่านี้อีกเป็นพุ่มใหญ่กว่านี้อีก นั่นยังมีดอกหนึ่งที่ตูมอยู่ข้างในเห็นไหมจ๊ะ มีดอกหนึ่งที่ตูมอยู่ข้างในนี่ ดอกตูมอยู่ข้างในเขาจะตูมมาก่อนเนาะนี่เป็นดอกตูมก่อน แล้วถึงจะบานออก ลักษณะใบก็สวยมันวาว ไม่มีกลิ่นหรอกจ้ะ ผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน นี่แหละที่ว่าไปปลูกคู่กับว่าน กุมารทองอ่ะ ยิ่งดีเลย แล้วก็ อันนี้ปลูกกับคู่กับว่านกุมารทองก็จะแบบว่าคนนึงกับผู้เฒ่าเฝ้าบ้านคนนึงกับกุมารทองเนาะช่วยกันเฝ้าใหญ่ช่วยกันดูแลใหญ่เลยจ้ะ ก็สร้างประโยชน์สร้างคุณให้กับเจ้าของบ้านเจ้าของเรือนเนาะ ป้าแป๋วมีเคล็ดลับเรื่องการเลี้ยง ว่านนางคุ้มเนาะ ก็คือคนเฒ่าคนแก่เขาสอนกันมา เขาบอกว่า ว่านนางคุ้มเนี่ยว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านเนี่ยเขาชอบ เวลาที่ว่าเรารดน้ำเขาน่ะ ให้เราใช้ น้ำซาวข้าว เวลาที่เราล้างข้าวก่อนที่ว่าล้างข้าวก่อนจะมาหุงอะเนาะ เราก็เอาน้ำตรงนั้นแหละที่ล้างข้าวอะน้ำซาวข้าวน่ะ มาลด เขาจะชอบ จะส่งเสริมให้เขาแบบว่ายิ่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบพุทธคุณของเขาน่ะ ให้ยิ่งแบบขลังให้เป็นแบบดีให้ดียิ่งขึ้นจ้ะ คนเฒ่าคนแก่เขาสอนกันมา ป้าแป๋วก็ทำแล้วก็เลยเห็นดอกเห็นอะไรก็ดีใจ คนสมัยแต่ก่อนเขาก็ว่าปลูกกันไฟไหม้ได้เนาะปลูกกันไฟปลูกกันอัคคีภัย ป้าแป๋วก็เอามาฝากของดีๆ นานๆทีจะเห็นดอก อันนี้แสดงว่าป้าแป๋วนี่จะมีโชคแล้วล่ะ เงินต้องเข้าแล้วแหละนี่ ออกดอกขนาดนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ต่อไปมีดอกอะไรหรือว่ามีต้นไม้มีเรื่องราวอะไรดีๆป้าแป๋วจะมาเล่าให้ฟังนะจ๊ะ อย่าลืมติดตามป้าแป๋ว อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์เนาะ ช่วยบอกต่อๆกันไปว่า มีช่องป้าแป๋วคนบ้านสวน จริงๆป้าแป๋วทำเป็นสวนผสมนั่นแหละ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือเห็นอะไรที่เขาออกดอกยาก เห็นอะไรที่เขาแบบว่า สะดุดตาป้าแป๋วก็พามาดูก่อน ยังไงก็ติดตามกันทุกๆคลิปนะจ๊ะ ติดตามกันทุกๆคลิปจะได้รู้หลากหลายเนาะเพราะบ้านป้าแป๋วเป็นสวนผสม มีทั้งดอกไม้ผลไม้ เดี๋ยวเราก็ พบกันทุกๆคลิป พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้าทุกๆคน